สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ลูกหวานก็จะมาเปิดรถปอร์เช่ สีนี้แหละเนาะเริ่มต้นความเป็นปอร์เช่ก็ต้องสีเทาเรียบหรู
เลิศมาก โจลี่วูฟ
ว้าว ที่อยากได้นะคะ วันนี้ก็จะเป็นคาเยน อยากได้รถที่แบบให้เพื่อนนั่งด้วยได้อะสี่คนเลยฮะนี่รุ่น เอส ยู วี สี่ที่นั่งคาเยน Turbo จี ที นะคะ มันมีสองโอ้โหแต่ว่ารุ่นเริ่มต้น ไม่ค่อยเฟี้ยวเลยอะสีส้มเหรอ อันนี้ใช้แค่หนึ่งใบเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้สี limited โอ้โห มีแบบ wrap
อันยองคนสวย
ลาย PUBG Mobile ด้วย อันนี้ก็คือสามอันเลยอะ โอ้โห อันนี้น่าจะเจ็บหนักอยู่นะคะ มีทั้งหมดสี่รุ่นที่เข้ามา มีรถ เก้าหนึ่งแปด Spider รุ่นนี้ก็ออกแนวแบบว่าสปอร์ตจ๋าเลยอะ รถเหมือนรถซิ่งรถแข่งเลยอะ คันนี้ก็สวยนะ แต่รู้ไหมชอบสีเทานะ คันนี้ก็สวยอะ อันนี้ก็เป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera โฟร์ จี ที เอส รุ่นนี้นี่มีโชว์ที่สยามพารากอนด้วยนะคะตอนนี้มีโชว์ที่สยามพารากอนใครอยู่แถวๆนั้นไปร่วมงานกิจกรรมที่
สีเทา
พับ จี จัดขึ้นได้นะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด นะคะ มีสองสีที่โชว์ในงานนะ ที่สยามอ่ะ พับ จี จัดบูธกิจกรรมใหญ่มาก
รถคันนี้แอร์แบ็กคู่แน่นอน
<laughs> ไปร่วมงานได้นะคะ ถ่ายรูปเซลฟี่กับรถหรูปอร์เช่เขาเอามาโชว์ด้วย แล้วก็มีบูธ มี backdrop ให้เราถ่ายรูปเล่นมากมายเลย รุ่นนี้อะไรอ่ะ พานิเมล่าเหรอ ไม่แน่ใจอ่านชื่อถูกหรือเปล่า พานา พานาเมล่า รุ่นนี้เหมือนจะเป็นรถแบบ
ปานาเมรัว
มันจะ feel แบบว่ารถ
พานาเมราครับ
รถครอบครัว รถแนวซีดานแบบนั่งสบาย เบาะนิ่มๆนะคะ Turbo S รุ่นนี้ก็สวย แต่ไม่ชอบสีเริ่มต้นเลยอ่ะ หนูไม่ชอบสีเขียวอ่ะ แต่สีน้ำเงินสวยกว่า แต่คันนี้ของจริงนี่หรูหราหมาเห่ามากเลยนะ คนรวยใช้กันเยอะ <laughs> แบบพวกไฮโซคุณมงคุณหมออะ เราเอาแค่รถสีเริ่มต้นก็พอ เป็นแนวทางให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ที่อยากได้คันนี้อะ คันนี้ คันนี้กับคาเยน ก่อนที่จะไปรับชมลูกบาสเปิดรถปอร์เช่สำหรับใครที่สนใจอยากเปิดเหมือนกัน และนี่คือ rate UC ของร้าน Richman Shop สามารถจัดได้ตามงบเลย Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านชั้นนำที่รับเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกม PUBG Mobile ทั้งถูกและคุ้มให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรี หนึ่งแถมหนึ่ง และยังได้สะสมส่วนลดสูงสุด ยี่สิบ บห้าเปอร์เซ็นต์ เรายังมีช่องทางการเติมที่หลากหลาย ใหม่ช่องทางการเติมผ่าน spaylater ที่นี่ที่เดียวต้องร้าน Richman Shop เท่านั้น ชุดก็สวยนะกล่องเนี้ย เห็นว่าชุดแบบเหมือนนักแข่งเลยอะ ชุดแข่งปอร์เช่นะคะ ก็ชุดแข่งนั่นแหละ
คนจ๋วยมา
ชุดแสงเหนือลวงตา ชุดนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ ใคร เอ้ย อันนี้เขามีเหรียญหนึ่งพันสองร้อยด้วยนะ จริงๆหายแค่สามร้อย ลูกบาสก็ได้รถคันหนึ่งแล้วนะเนี่ย <laughs> หายแค่สามร้อยก็พอแล้วหนูเอาเหรียญมาแลกรถ ประหยัดเงินสุดๆ ต้องมีซาวเปิดตัวปะ เอ๋ซาวอลังการเวอร์ ขนลุก ขนลุกคักเว้ย ได้ยินเสียงซาวไหม
โอมเพียง
อุ้ยเสียงซาวมันทำให้ขนลุกอะ นี่ Porsche เร่งความเร็ว สิบ ยู ซี ต้องเร่งด้วยเหรอ สิบเก้านาฬิกาแปดนาทีแล้วค่ะ
ราคามีเลิกออกรถด้วย ห้าแสนห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เอาไปเลย
กดทีเดียวบวกสาม
วิ่งเจนเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว
ขนลุกหนาวหรือปวดอี้ ของมันต้องมี
เดี๋ยวเลยเลิกพี่ มาแล้ว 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 เฮ้ย ไปต่อ ส่วนเรามีส่วนลดอยู่ ไปสิ
เลิกดีหรือเลิกเปิด
ล้มเหลว ไปสิ บวก โอ้ไม่ มัน มัน มันมีส่วนลดอยู่ไงทุกคน
เกลือ
เรายังใช้ส่วนลดอยู่ มันก็เลยแบบอาจจะยังไม่ได้ของดีในส่วนลดนี้ บวกสอง
แอดนายบอสพับค่ะ
เราไม่ต้องเร่งความเร็วเนาะ ไปปกติแหละ ใช่ไหม ทุกคน ว้าย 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 อย่าเฟลสิ บวกสอง สวย มาว่ะ มาว่ะ พันเก้า ยู ซี แล้วนะคะ ครั้งนี้
เฮ้ย
ไปบวก บวก บวก บวกต่อ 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 บวกสาม บวกหนึ่ง
เลิกดี
ห้าพันเจ็ดแล้วนะคะ ครั้งนี้ โอ้ย เสียวว่ะ เสียวเกิน
รอบนี้ลากของจริง ห้าร้อยห้าสิบห้า
โอ้ย ไม่ได้กด อะไรวะ เฟลเหรอ อะไรอ่ะ คืออะไรหรอ คุณเป็นผู้โชคดีอะไรอ่ะ รับ ต้อง
โบนัสลัคกี้ค่ะ
ต้องรับไหมอ่ะ
ได้รางวัลครับ
อยู่ดีมันก็มาเฉยๆใช่ป่ะ อัน อันนี้ได้ทุกคนป่ะ หนูหัวใจจะวาย ฉันหัวใจจะวาย ไปกันต่อ ไอ้เชี่ยเสียวเกินว่ะ
แล้วแต่ดวงค่ะ
แล้วแต่ดวงด้วยเหรอ อันนี้ถือว่าดวงดีใช่ไหม โอ้ย my god รอบนี้ ห้าพันเจ็ดสี่สิบ บวกสอง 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 ไม่กล้าดู fail เหรอเสียงนี้
เฟลแต่ได้เหรียญคืน
fail แต่ได้เหรียญคืน เชี่ย fail เหลือสามพัน ยู ซี สุดท้ายไม่พอ ไอ้สามพัน ยู ซี สุดท้ายแต่ว่า เดี๋ยวนะ
เติมเติม
กลับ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 แป๊บ ขอกลับแป๊บ
แต่พี่หนึ่งกุญแจแล้ว
ใช่ พี่ได้กุญแจแล้ว เพราะว่า นี่ อันนี้เราแลกได้แล้วนะคะ หนึ่งอัน แต่อยากลุ้นดวงอะ ผมนะคะ แต่อยากลุ้นดวงว่า คือจริงๆอะพี่ พี่ต้องการแค่คันนี้แหละ ไอตัวโมเดลที่โชว์ในกล่องเลยนะคะ ไอตัวรุ่นเนี้ย เก้าหนึ่งแปด เนี่ย นี่ รุ่นนี้นะคะ เก้าหนึ่งแปด Spider ก็คือที่ต้องการก็คือแค่คันเดียว แต่พี่จะลองเติมเพื่อลุ้นแล้วกันว่า
นี่แหละผมคาอยู่เวลนี้เลย
<chuckles> คาอยู่เวลนี้เลยเหรอ ลุย โอเค เดี๋ยว
ต้องรำถวายหรือเปล่า
จริงๆหมดประมาณหมื่น หมื่นห้า หมื่นห้า ยู ซี ก็ได้แล้วนะคะ เพราะว่ามีเหรียญเก็บจากอันนี้อยู่ มันต้องไปต่อแล้ว อืม ต้องเติมเท่าไหร่วะ ต้องเติมเรทไหนนี่ อันนี้ของร้าน Richman เปิดได้ไหมเนี่ย มันมี คันเดียวก็จุกได้ พี่ต้องเติมกี่ ยู ซี อะ พี่ไปต่ออะ ห้าพันเจ็ดเหรอ มันมีเริ่ม
ได้เวลา
พันเดียว
หมื่น
อาร์เอ็
ก็จุ
หก
มเอสออกโรง
ได้
หมื่นหก สองร้อย ยู ซี ห้าพันเจ็ด หมื่น อีกหมื่นหกพอไหมวะ เปิดได้อีกครั้ง อีกสักแพ็คพี่ แพ็คห้าพันเจ็ดพอไหม ห้าพันเจ็ดก็เจ็บแล้วนะ ห้าพันเจ็ดพอแล้วมั้ง เดี๋ยวขอเติม
จัดสักแพ็คพี่
อีกเลย
พอพี่มีโปรคืนยูอยู่
อ๋อ เรามีโปรคืนอยู่ใช่ไหม
สดใสอยู่ดีๆเอาอีกแล้ว
A few moments later.
มาแล้ว เดี๋ยวอันนี้ค่อย ค่อยมารับ เราเอาเท่าที่เราได้ก่อน ที่เรามีก่อน
มามา
ลุ้นน่ะ
ลุยลุย
ลุ้นน่ะ
หน้าจอแปลกแปลก
หน้าจอแปลกไปไหมนะ เปลี่ยนเลนส์กล้องใหม่อะ ขออภัยด้วยนะคะ
จัดจัด
อุ๊ยตื่นเต้นน่ะ
บวกสองครับครับ
ขอให้
บวกสองต้องมา
บวกสองบวกสองบวกสอง
บวกสาม
บวกสอง มันมีบวกสามด้วยเหรอ มันมีบวกสามด้วยเหรอ
กี่คันแล้ว
กี่คันแล้ว
บวกสาม
มันมีบวกสามสูงสุดเหรอใช่เหรอ
มี เกมไรอะ
เออ ตอนนี้
สาธุขอให้ได้
สิบเก้า ยี่สิบสาม
บวกสามไปเริ่มใหม่ สาธุเก้าสิบเก้า สาธุ บวกสามมีครับ รอบที่แล้วผมจากห้าไปแปดเลย เกมไรครับ สาธุ สาคูกดเลยครับผม
โอ้ย พลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ตื่นเต้นแค้นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เหลือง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 
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บวกสอง
ทองมา
บวกสองบวกสอง บวกสอง บวกสอง
บวกสอง
ไม่กล้าดูเลยอ่ะ
สาธุ ติดติดบวกสอง
บวกเท่าไหร่
บวกบวกบวก
บวกสอง
ทอง สองพี่ เก
โอ้ my god
ไดเบย บวกสอง
ของเท่
บวกสอง เอาจัด เอาเรื่อง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สุดยอดแดด
น้ำตาจะไหล ดวงดีแล้ว ดวงดีมากแล้ว
หนึ่งคันประมาณกี่ ยู ซี ค่ะ
เป็นเพราะว่าร้านอะไร
อย่าร้อง
ร้าน Richman Shop ยังไงล่ะ เพราะว่าเขามียันกันเกลือ
ออ
เขามียันกันเกลือ เราก็เลยไม่เกลือเพราะว่าเรามียัน
สดใสต่อไป
ปล่อยค่ะ หนูปล่อย หนูเอาแค่นี้แหละ ที่เหลือหนูปล่อย อ้อ รับ รับ เย่ หนูปล่อยหนูเอาคันเดียว
เอาอีก
พอ เราจะเอาคันนี้ เอาคาเย็น เอาคาเย็น คาเย็นหรือ
ขอนั่งรถด้วย
คาเย็นสีส้มมันบ่สวยเลยอะ เก้าหนึ่งแปด สไปเดอร์ สีเงินอะเริ่มต้น
ประมูลแบบ สี่พัน บวกตัวเลขห้ามซ้ำ
สีบ่ได้ เออจริง เก้าหนึ่งแปด เอา เก้าหนึ่งแปด
จะปล่อยบ่อได้
สีเฉยครับ
สามใบสวยมาคันนี้ ของมันต้องมี สีเงินสวย
สีเงินมันดูหรูหราดีไง
วอบ
สีเงินมันดูเรียบหรูดีนะทุกคน
ทำไมเอาสีทันดาอะ
สวยแล้ว สีเงินก็สวยแล้ว
ว้าว
แล้วรถไม่มีที่จะจอดแล้วเนี่ย โชว์รูม
ดังงับคนสวย
โอ้โห สวยเหรอ ต้องไปดูในแมปว่ะเดี๋ยวนะ ดูธรรมดาจัง
ถึงกับพูดไม่ออก สวยอยู่
สวยไหมวะคุณดู กูเล่งมาแล้วไง ก็สวยอยู่แหละมั้ง
ต้องเปิดให้ครบ สามหมื่นห้าพัน ได้ฟรีอีกคัน
เงียบไปเลย
เงียบไปเลย
มันไม่เหมือนในโชว์รูมเลยอะ
สวยแบบเงียบเรียบ สวยสวย
มันไม่เหมือนในโชว์รูมไง
รถก็ดีนะ สำหรับผมสวยนะครับ สวยสวยครับ
เย้ ทำไมไม่ทำสีแดงออกมาวะ ถ้ามีสีแดงเนาะ สีแดงแล้วเนี่ย
ขอเจ้าจองรถได้ไหมเท
ข้างในยังสวย สวยแหละ อืม